หลีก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 อ่า
ไปเลย
บักคามันมาอย่างไรมันก็ได้งานไว้เถอะวะ
อ่ามาทางนี้มาทางนี้ อ่าลูกมือสร้างแบบนี้มันก็ต้อง
เจ้าแม่เจ้า
โอ้ยบักกันนี่เว้ย
โอ้ยวิ่นเลย ไม่ไงไม่ไงไม่ไง
บักคามันเกือบทับข้อกูเอาเอากาน้ำมันเครื่อง โอ้เหลือเท่าเนี่ยโอ้ยมึงเนาะจะแม่นมึงเห็ดเสียหายเนาะ
ขอโทษครับไปตักดินเด่นตัว
ดินพอไม่ได้กาน้ำมันเครื่องบีบใส่เครื่องก็นะครับ
ครับขาเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการส่อมไม่ต้องห่วงนะครับ เอาแค่วันนี้ครับมีกาไหม
ระวังระวังอีกอ่ะ นั่นครับผมวางมาให้แล้วเออเดี๋ยวนาฬิกามันตายเดี๋ยวว่ามันเอาถือไว้ มันต้องเข้าไปซ่อมมันให้เรียบร้อยจักบ่บางอันนี่โอ้เรื่องหูเล่าเลย
นะครับคุณแก เฮ้ยมันจะจุ๊บปิ๊บอ้ายวุดวิดเลยเกือบการน้ำมันเครื่องแฟบ เสือ เสือ เสือคือเป็นแนวนี้ นาฬิกา โอ้โหไงกว่าเก่าเว้ย มางกลางเลยปะนี่ คือบ่ดังวะ มิดที่นี่
มึงว่าเอ๊ะอ่ะมันยังอ่ะ มันยังอ่ะ
นาฬิกา
นาฬิกา
แม่น่ะมันบ่ดังเลยเอ๊ะมันบ่ยาง
จะบักคากินหัวมึงไงกูเห็นหม้อละดกตกทอดโอ้ยเสือกูน้ำเฮ้ยทั้งนาฬิกาทั้งเสือโอ้ยมึงเห็ดกูคักแท้หิวมาหิวมาโอ้ยบักลูกน้องบักคากินมึงหิวมาแม่
ครับครับหิวครับ
โอ้ยจะเป็นมึงเห็ดกูคักกูแน่เนาะบักหากจ่อตับมึงเอ้ย
จะมาจะจะมาจะไปจะปิ้ว
ค่อยๆค่อยๆ อ่ะจัดการเครื่องมือยังออกมาแล้วเขา
ครับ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 
อ่ะมันจะง่ายไปได้ดูแท้เดี๋ยวนี้ฮะโอ้ยเว้ย
เอาเอาเอากล้องกล้องเครื่องมือกล้อง
ไม่ตั้งหาที่แจกยัง
เอาไอ้ว่าง่ายหม่องเนาะ
มันจะมันจะมันจะเออเดี๋ยวเฮ้ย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 มันคายขึ้นมาแล้วเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยดีได้ว่าคอยเป็นมวยเนี่ยเฮ้ยบ่สันหับบ่ได้เลยเนี่ยมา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 เลยมามา เป็นจังไหนฝีมือบ่
ฝีมือมาอย่างไรได้พังหมดแล้ว โอ้ยบักคากินหัวมึงเอ้ยแน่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 นี่ไปจับมองอื่นถือไว้ มึงเห็นบ่น่ะมันพังเดี๋ยวมันจะลงไปเอาขึ้นมา
มันเป็นยังไงล่ะเนี่ย
เอา
เอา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  เฮ้ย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 หยุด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 
เอาเอาเอ้ยเฮ้ย มันบ่ออกไว้
เดี๋ยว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 
เร็วๆเนี่ยเฮ้ยมันบ่ออกมันมันอึดอัดได้เลยเนี่ย
เดี๋ยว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 ผมหาวิธีกัน
เอาออก
เดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น
เร็วๆเขา
เดี๋ยวผมเบิ่งแผนที่วิธีเอาออกกันอ่ามันเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเบิ่งก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปดึง ฮัลโหลอยู่ไสล่ะอยู่ไสล่ะ
เอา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  มันยังไงเนี่ย
เอาออกมาออกมา
โอ๊ยมันบ่ออกแต่โตมันที่ออกแต่หัวกูนั่นละบักฮามึงเอ้ย
โทษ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 หมวกรถใส่หมวกมัน
โอ้ยมึงห่วงนั่นก็หมวกเลยเนี่ยดึง
เอา เวลาพักเที่ยงแล้วพักเที่ยงแล้วกินอาหาร
เอาออกก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสิเป็นโรคกระเพาะ
มันยัง
พักเที่ยงเอา พักเที่ยง
พักเที่ยงแม่มันจะได้กูบ่ทันได้ออกจากมองนี้เลยเนี่ยฮะแล้วมึงจะไปกูกินข้าวกินปลาบ่มึงกินอยู่นี่บ่
อ๋อเดี๋ยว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  เอาเฮ้ยจ้อย ไฟบ่มาเลยวันนี้เขาตัดไฟเหมือนแล้วมันพักเที่ยงนะนะ
เอากินบ่เออเออเออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยนี่มันยากนะพ่อเฒ่านี่เนาะ อันนี้บอกปิ้นโตเขาเจ้านี่บอก
เออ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 
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้อนป้อน โอ้ยเนาะ อืมนอนกินก็เด็กหน่อยสบายปานหมาเถอะนี่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แหมนี่ผักผักผัก ใส่พริกไทยอ่าใส่เกลือข้าไป
มาลงข้ามาลงไงอะไรอ่ะมันแค่หนังเลยอ่ะ
สลัดสลัดสลัดเนี่ย
สลัดแบบยังไงเลยเอาไม้ผักขาบปากจุโลอยู่เนี่ย
โอ้กินผักก่อนเราตัวจะกินไข่ต้มน้ำหลังเนาะแม่นบ่ล่ะอ่ะกินกินไข่กินไข่เออกิน เป็นหยังเป็นหยัง
มันแบบแบบ เออบักหากินมึงไอ้ไข่โมมกับมันทั้งหน่วยเลยบ่
เอาไอ้เจ้าว่ากินน่ะโอ้ยเอากาแฟกาแฟป่ะเนี่ย
เออเออใครนะเอากาแฟมากินก่อนก็ได้
อ่ะ กิน กินกาแฟอ่ะแล้วอาปากอาปาก
เออไอ้เขาดังกูบักภาคมึงเอ้ย
ระวังระวังนี่
ระวังอะมึงอะมาละวังบ่แม่นกูละวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษเอาแนวนี้ดีกว่ากรอกง่ายดีเออเอาอมไปเด้อ
ลวกลิ้นกูบักภาคมึงเอ้ย
เอ๊ะเออมีน้ำมันน้ำเนาะมันยังหอมเนาะดีดีดี ไก่เออเออนี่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 ขาบดากไก่ไว้เทใส่ปากไก่ลงดากไก่นี่ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่มันมึงพี่เล่นเนาะบักอันนี้เอ้ย เอาเอา เอากัดเออเออไงไงไงเออ ไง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  ไงเอออ่ะไงไงทางนี้เออ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อ่าแซนด์วิช กัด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 แซนด์วิชกัดกัดกัด เอาเอาเอาว่าจะได้กัดมันละเงียปิดดังล่ะ
เอาออกมา
เดี๋ยวเคลียร์เขาเคลียร์เขา
โอ้ยบักคากินมึงไอ้มันข้างหูดังกูเฮ้ยเนาะจะแมนมันเปื้อนมาแล้ว
ให้จังไหนล่ะ
เช็ดทำแม่
เดี๋ยวที่ล่าจะเป่าโอ้ยหายไรก็งงไว้ล่ะ เช็ดเช็ดเช็ด เดี๋ยวเช็ดเช็ดเช็ด
โอ้ยมันแง่หูดังกูที่จามไม่รู้มาดิเนาะ มันเกี่ยวอย่างกับหูกันด้วยเนี่ย
อ๋อเฮ้ยเขาเริ่มเห็นงานแล้วเริ่มเห็นงานแล้วไฟมาแล้วไฟมาแล้วเดี๋ยวนะเดินเครื่องนะเดี๋ยวนะจืด ฮัลโหลอยู่ไสล่ะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เจ้าอยู่ไส
อ๋อเจ้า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 
เจ้าขึ้นไปแล้วบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน ลงมา
ไม่ยัง
ฮะ อ๋อสร้างผมครับสร้างผมพ่อใหญ่โลกขึ้นไปอยู่ทั้งๆเหมือนครับ
เทิงไหนเดี๋ยวนี้ ฮะ
แล้วอยู่ทั้งๆเหมือน
บ่ได้อยู่ทั้งใต้
ยืด
โอ้โอ้โอ้
เกือบมามาลงมาลงมาลงมาเพิ่นมาหาเจ้าเขาบ่ได้ขึ้นไปทั้งเทิงเขาให้ซ้อมอยู่ข้างใต้เขาว่าจังสั้น
มึงอะไรเฮ็ดให้กูขึ้นไปอันนี้นี่ครับ ขอโทษนะครับเด้อ เสียเวลางาน ให้เฮ็ดซ่อมอยู่ข้างใต้เล่นอยู่ทั้งเทิง แบบนี้ไม่ไหวเป็นยังครับออกไปบ่ต้องมาซ่อมบ่ต้องมาดูแลเครื่องอยู่นี่ออก ตกงาน ตกงานย้อนมึง
เอ้ย
นี่ถอยไปถอยไปถอยไป ถอยนะ ไอ้เด็กไป เก๊กาน่ะ
แม่หยัง
มึงอย่ามาเล่นใส่กูเด้อมาฆ่านี่นะมึงยั่วบ่
แม่หยังมันอยู่เอาอยู่เอาบ่แม่นคุ้ยได้นี่คนเนี่ยเนี่ย เตะปากซะเนาะ อยู่เอาอยู่เอาไว้ยานะหมอยาเนี่ยตำรวจมาเกี่ยวแน่
โอ๊ยบักไหนนึกมาต่อกูบักหาน่ะมันไหลตำรวจนี่ใส่มันแม่ใส่
บ่ได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวเอาบ่ได้เกี่ยวได้บ่ได้เกี่ยว
ไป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 ทำลายร่างกายเจ้าหน้าที่ติดคุกอย่างเดียวมึงอะไป ไอ้ขากูแน่ ไอ้ไอ้อย่า